ขอบพระคุณครับแม่ครับ แหม
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
เหมือนอุรังอุตังเลยถ่ายรูปให้ร้อยหนึ่งนู่นเนี่ย
อะไรนะ
เหมือนอุรังอุตังในสวนสัตว์ ครับ
กับสำหรับพี่น้องที่อยู่รอบนอกนะครับเข้ามาชมใกล้ๆได้นะฮะ
ครับ อะไรนะ คุณเปิดร้านผลไม้เอามาให้หนู แหม ผมรู้สึกบาปเหลือเกิน ไปขัดการค้าของคุณแม่ครับขอบคุณครับ
อุ้ย
แม่ให้หนูแล้วฮะขอบคุณครับ เอาให้หนูไปขาย แม่หนูอยากเป็นนักร้อง แต่เราไปกินเราไปกิน
อ่า
โอ้โหให้หมดนี่เลย ฮะก่อนจะรับเมลอนต้องร่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าได้ ได้สิถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วเมลอน
หูไวซะด้วยคนนี้
<laughs> ไม่ได้หรอก
เราอาจจะเบี่ยงเบนซะหน่อย
เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาเมลอนเมลอนเมลอนเลย
ขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับ ไม่เอาหมูเด้งไม่เอา เอาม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 าหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เออ อะไรนะทางนี้ทางนี้ทางนี้ยังมองไม่เห็นใช่ไหมครับเมลอนเมลอนเมลอนเลย
เต็มหูเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ช่วงนี้เราต้องเก็บของไว้ก่อน
เก็บใช้คำว่าเก็บของซะด้วย
เก็บเก็บเก็บของไว้ก่อนยังมีของ
ครับผม
ขอบคุณครับ อะไรนะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเลย
<laughs>
ไปอย่างนั้นได้ยังไง ขอบคุณครับเกิดมาชีวิตไม่เคยได้ยินคนมิกซ์เพลงแบบนี้
แหม อย่าเลย วันนั้นจำได้ไหมที่ไปเล่นเพชรบุรีเขาเอาเขาเอาฝรั่งมาให้เราอย่ามาฝรั่งเมืองเพชรอะไร
ยังไงฮะ เมือง ครับ รู้จำได้ด้วยอ่ะ
จำได้ดิอะไรที่เป็นไรอันพี่จำได้หมดแหละ นี่โอ้ยโอ้ย อ่า
คุณนะความจำดีนะแต่คุณลืมลูกลืมเมียได้ยังไง
ผมอนุญาตให้ทุกท่านอ้วกได้นะครับผม
ความจำดีแต่ว่าออกมาข้างนอกเราก็
ครับ เมียผมไม่มีเมีย
อุ๊ย
มีที่ไหนล่ะ
พี่โจ้พี่โจ้อยู่ไหนพี่โจ้
พี่โจอยู่ข้างหลัง
พี่โจ้อยู่ข้างหลังโอเคฮะมาร้องเพลงกันต่อฮะอยากตามไปบ้านจ้ะ ขอบคุณครับ แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาด แม่ยี่สายขายหอยแครงมาแดงขายข้าวต้มมัด เสื้อผ้าแพร แม่กะดิน หากินที่ตาดอกไม้เจอสาวผมหยักคอยตาส่งยิ้มหัวใจกลุ้มกิ่มสลืมสลือแก้มแดงพุ่งแดงเต็มมือ หุ่นระหงสวดทรง ลูกสาวไทยหรือสวยหน้า หวาน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน คนสวยอยู่ไหนจ้า อกตึงตึงนะยืนใจลอยฉันละเมอกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอคุณแท้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญสายสายคงไม่อายพระเนรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามีสองคน เจอคนงามตามชั้นตำบล ก็ไม่งามครึ่งทางหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบินอ้าว สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อกตึงตื่นยืนใจลอยฉันละเมอกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอคุณแท้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอดูรับพรลูกไม้ใกล้ไม้ใกล้ลูก นะโมพุทธายะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญสายสายคงไม่อายพระเนรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามีสองคน เจอคนงามตามชั้นตำบล ก็ไม่งามครึ่งทางหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน ตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้ ตื่นตื่นตกจากดวงใจลอยฉันละเมินถูกสร้อย ห้อยคอแขวนพ่อคุณแผน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีพายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะยกมือสูงลูกอย่าต่ำ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแต่งแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไม่ต้องบุญใจใจ คงไม่อายพระเนตรมองแต่งงานแล้วก็สามปีสองคน เจอคนงามตามทั้งตำบล ก็ไม่งามซึ่งเขางามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน
ตกตื่นตื่น
ขอบคุณครับ
ยืน